นี่ เบิ้งครับเบิ้งครับ เบิ้งนี่เบิ้งนี่ อู้ อู้บ่อยากผากเลยครับ หลังที่สองครับหลังที่สอง เทียบกันชัดๆครับ ครับพ่อพี่น้องมื้อนี้กับผมนะครับอ่าบ่าวหยืดขอนแก่นสิพาพ่อพี่น้องมาใส่เบ็ดปลาไหล มื้อนี้สิเป็น เบ็ดผูกนะครับ บ่มีคัน อันนี้ สิเป็นเบ็ด อ่าเบ็ดผูก คือเฮาบ่ต้องใส่คันเฮาผูกกับหญ้า ใส่ปลาไหลเลย มื้อนี้สิมาสาธิตวิธีการใส่ปลาไหล ใส่จังไดให้ปลาไหลถืก วิธีการใส่ปลาไหลใส่จังไดให้ได้ปลาไหล นะครับผมมาเราไปเบิ่งกันครับ มื้อนี้สิเป็น ไม้หญ้านะครับ อันดับแรกเลยนะครับผมมีบอกวิธีการใส่ปลาไหล วิธีการใส่ปลาไหลนี่ก็คือ เฮาบ่ต้องใส่น้ำลึกนะครับเฮาใส่น้ำให้ประมาณเพียงข้อมือ แล้วเฮาเปิด เปิดหญ้านะครับผม เปิดหญ้า เปิดหญ้าให้ ข้างล่างมันแปลน เฮาเปิดหญ้าออกให้ข้างล่างมันแปลน อ๋อ บ่มีคนถือกล้องให้ <laughs> มื้อนี้กับผมสิใส่เป็น เหี้ยขี้เดียนนะครับผม มื้อนี้ใส่เป็นเหี้ยขี้เดียน เราก็ เสียบเหี้ยไปเลย นะครับแล้วเราก็หยอดเหี้ยลงตรงที่เรากวาดนะครับ แล้วเราก็ผูกเราบ่ต้องไปใส่โฟมนะครับเพราะว่าเวลาเราใส่โฟมนี่เราแกะยากเราก็ผูกใส่หญ้าไปเลย เวลาเราเอาตัวปลาไหลนี่ถ้ามันติดนี่เราให้เอาง่าย นี่ครับซ้ำนี่ก็เรียบร้อยหลังหนึ่ง คือ เวลาเราใส่เบ็ดปลาไหลนะครับเราบ่ต้องไปใส่น้ำลึกคันน้ำลึกนี่ปลาบ่กินปลาทุกชนิดเลยสิกินเหี้ยน้ำตื้น นี่ครับ เวลาเราใส่ปลาไหลเราต้องเจาะให้มัน บ่ต้องเจาะหูใหญ่นะครับเจาะหูน้อยแต่ข้างล่างนี่เฮ็ดเป็นแปลน แล้วก็เราก็ เวลา นั้นเราก็ผูกใส่หญ้าไปเลยเราบ่ต้องไปมัดใส่โฟม มื้อนี้ ฝนตกน้ำขึ้นได้ไหมครับมื้อนี้เบ็ดก็สองร้อยสิมาประมาณจังใดเดี๋ยว ผมจะพารุ่นครับพ่อพี่น้อง นี่ครับวิธีใส่ใส่ปลาไหลจังซี่ผู้ใดเคยไปใส่ปลาไหลจังไดก็เฮ็ดใส่บ่ได้บ่กินเฮ็ดตามวิธีที่ผมบอกครับ อย่าไปใส่น้ำลึกใส่น้ำตื้นเพียงข้อมือนี่เพราะว่าปลาทุกชนิดเลยมันกินเวลายามมื้อคืนนี่มันกินเหี้ยมันกินน้ำตื้น โอเคครับผม ท่านผู้ชม ตอนนี้ก็มาถึง ช่วงค่ำนะครับในเวลาเฮาสิมายามเบ็ด เบิ่งก่อน มื้อนี้สิมานประมาณจั่งใด น้ำก็ ช่วงนี้ปลามัน กระจายนะครับเพราะว่าคนเริ่มเฮ็ดไร่เฮ็ดนา นี่เฮาใส่ในห้วยพอได้อยู่ได้กิน เริ่มที่หลังแรกนะครับ นี่ครับ เจ้าปองปลาไหล หลังแรก บ่ตึงครับเสียกบ่ตึง เฮียกับบ่หล่อนครับยังเป็นเฮียอยู่ หลังสองครับ มาลุ้นกันเป็นยังไง อู้พี่น้องเอ้ยหลังสอง เสียกตึงเปี้ย ตึงเปี้ยแสดงว่ามีรุ่นครับ ลองยามไปพร้อมๆกัน นี่ครับ ที่เราปลาไหลให้ก็ไล่เสียกไปน้ำ ก็ไล่เบิ่งเสียก ผมสิถ่ายให้เบิ่ง หลังนี้นะครับ มือหนึ่งถือกล่องบ่ถนัดปานใด เบิ่งนะครับว่ามันสิอยู่บ่อยู่ อู้ตึงแห้งครับพี่น้อง คันตึงสิบ่เคยพลาดครับ เวลา ไล่เสียก ก็สิใส่สองมือแต่ว่ามือนี้ มือหนึ่งถือกล่อง ถ่ายพี่น้องพี่น้องมือ อู้ตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวนี้ครับตัวนี้ตัวนี้ อุ้ยยังพันตายครับ โอ้ โอ้โอ้ เสียงตึงข้างเราพี่น้อง ตัวนี้ตัวนี้ ขออนุญาตใส่ถุงมือ อันนี้มีถุงมือสีรูดครับ ตัวนี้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  แป๊บนึงนะครับ อุ้ย น้องนี่ เบิ้งครับเบิ้งครับ เบิ้งนี่เบิ้งนี่ อู้ อู้บ่อยากผากเลยครับ หลังที่สองครับหลังที่สอง เทียบกันชัดๆครับ อู้ ตัวนี้ตัวนี้ ยังไม่ตายครับ อู้อู้อู้ เขาต้องปลดเบ็ดก่อน เวลาเขาสิปลดปลาเขาก็ปลดสนเสียกเลยครับแล้วก็ดึงออกจังซี่เลย ฮึบ อู้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย บักเอฟเลย อู้ สวยงามครับสวยงาม นี่แค่หลังที่สองนะครับเนี่ย แต่ว่ามือนี้มีรุ่นมีรุ่น ขออนุญาตเก็บปลาไหลก่อนครับ ตัวนี้ตัวนี้ บักใหญ่เลยครับ